สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่ตัวหนังจะเปิดฉากมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเล่นสนุกอยู่กับตำรวจที่ถูกจับใส่กุญแจมือเธอได้คว้าปืนของเขาขึ้นมาก่อนที่จะจัดการลั่นไกโชคยังดีที่ภายในปืนไม่ได้บรรจุกระสุนเอาไว้ตำรวจคนนั้นจึงได้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สาวสวยที่มีชื่อว่าเชเธอกำลังแต่งหน้าแต่งตัวออกไปเที่ยวกับเทอรี่แฟนหนุ่มของเธอที่มีอายุห่างกันเกินสิบปีแต่ทว่าครั้งนี้เทอรี่กลับบอกข่าวร้ายกับเชว่าจริงๆแล้วเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วและเขาขอยุติความสัมพันธ์กับเชเพราะเกรงว่าครอบครัวจะจับได้เชที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับ stun ไปชั่วขณะรุ่งเช้าวันต่อมาเธอก็เดินเตร็ดเตร่ไปตามถนนหนทางเชที่กำลังอยู่ในช่วงโศกเศร้าได้เดินไปเจอเทอรี่ที่มาพร้อมกับครอบครัวของเขาโดยบังเอิญซึ่งนั่นก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของเธอมากขึ้นไปอีกเธอเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นที่อ่อนประสบการณ์ที่ถูกผู้ชายมากๆที่มีอายุมากกว่าหลอกฟันหลังจากนั้นเจก็ไปทำงานประจำที่บาร์เธอนั้นเสียใจมากจนถึงขนาดกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ก่อนที่เจจะขอตัวออกไปร้องไห้ข้างหลังร้านซึ่งที่นั่นเธอได้พบกับสาวปริศนาคนหนึ่งสาวปริศนาได้แกล้งแซวเชเล่นว่าอยากให้ฉันช่วยฆ่าหมอนั่นให้ไหมก่อนที่เธอจะแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าลูลูได้บอกกับเชว่าเธอเพิ่งจะมาสมัครงานที่บาร์หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทำความรู้จักกันเพียงเล็กน้อยเมื่อเชทำงานต่อไม่ไหวเธอจึงเดินไปบอกแซมว่าวันนี้เธอลาและขอตัวกลับบ้านซึ่งแซมก็ไม่ได้ว่าอะไรและทำตัวเป็นสุภาพบุรุษพาเธอไปส่งบ้านด้วยทันทีที่รถแท็กซี่ขับออกไปลูก็พยายามวิ่งตามเชเหมือนว่าจะบอกอะไรกับเธอแต่จนแล้วจนรอดลูก็วิ่งไม่ทันทันทีที่มาถึงบ้านของเชแซมก็บอกกับเธอว่าเขาอยากเข้าไปดูห้องนอนของเชสักหน่อยซึ่งเชที่ไหวตัวทันก็เลยบอกว่าเธอมีแฟนแล้วและแฟนเธอคงไม่พอใจที่เธอพาผู้ชายเข้าบ้านแซมที่ได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นและลงไม้ลงมือกับเธอมันจับตัวเชเอาไว้และด่าเธอเป็นช่อกอริที่มาเที่ยวอ่อยผู้ชายให้อยากแล้วก็จากไปซึ่งเชก็ดิ้นขัดขืนและพยายามวิ่งเข้าห้องแต่แซมก็ไล่ตามมาทันแล้วจิกหัวเธอล้มลงก่อนที่มันจะลงมือย่ำยีเชณประตูห้องนอนของเธอหลังจากเหตุการณ์นั้นเชได้ตัดสินใจโทรไปหาแม่เพื่อเล่าความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นให้แม่รับฟังแต่ทว่าแม่ของเธอก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีเวลารับสายเมื่อไม่มีที่พึ่งเชจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับไปหาเทอรี่เธอต้องการจะปรึกษากับเทอรี่ว่าควรจะทำยังไงต่อไปแต่ทว่าเทอรี่นั้นก็ด่าว่าเธอแล้วรีบพาตัวเชมาส่งที่บ้านเพราะกลัวว่าเมียจะจับได้ทันทีที่มาถึงบ้านเทอรี่ก็ลุกใส่เชอีกครั้งซึ่งเชก็พยายามบ่ายเบี่ยงและบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการแบบนี้ทำให้เทอรี่นั้นอารมณ์เสียและใช้กำลังกับเช ท้ายที่สุดแล้วเชก็ถูกเทอรี่ข่มเหงเธอซ้ำแล้วจัดการทิ้งเธอเอาไว้ที่เตียงให้นอนร้องไห้คนเดียวหลังจากนั้นเชก็มานั่งเหม่อลอยเหมือนกับคนสติหลุดไปแล้วก่อนที่ลูจะโทรเข้ามาหาเธอและพาตัวเชไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ที่สอบถามเชว่าใครที่ทำร้ายเธอซึ่งเชก็บอกตำรวจไปว่ามันมีชื่อว่าแซมเธอรู้แค่นั้นเธอกับมันสองคนเจอกันที่บาร์ก่อนที่มันจะอาสามาส่งเธอที่บ้านแซมได้ลงมือย่ำยีเธอที่นั่นก่อนที่มันจะหายตัวไปเจ้าหน้าที่แดนที่เป็นคนรับแจ้งความได้โยนแบบฟอร์มให้เชกรอกราวกับว่าเขาไม่สนใจซึ่งลูเองก็มองดูพฤติกรรมของเขาด้วยความรู้สึกโกรธลึกๆหลังจากนั้นเชก็กรอกแบบฟอร์มแล้วไปยื่นให้เจ้าหน้าที่หญิงซึ่งเธอก็ถามคำถามแบบเดียวกันกับเจ้าหน้าที่แดนก่อนที่เจจะตอบเหมือนเดิมว่าเธอไม่รู้จักชายคนนั้นอยู่ๆลูก็ลุกขึ้นไปนั่งอ่อยเจ้าหน้าที่แดนเธอถามกับเขาตรงๆว่าคุณอยากได้ฉันไหมซึ่งเจ้าหน้าที่แดนก็หัวเราะออกมาด้วยท่าทางทีเล่นทีจริงก่อนที่ลูจะยืนยันคำพูดของเธอว่าไปหาที่เปี่ยวอยู่ด้วยกันเถอะหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ตอนต้นเรื่องโดยที่หญิงสาวปริศนาคนนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือลูและตำรวจที่ถูกใส่กุญแจมือก็คือเจ้าหน้าที่แดนเจ้าหน้าที่แดนพยายามบอกกับลูว่าไว้ชีวิตเขาเถอะเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแต่ทว่าลูก็ไม่ยอมฟังและจัดการระเบิดพวงสวรรค์ของเขาทำให้เจ้าหน้าที่แดนร้องลั่นและขาดใจตายในที่สุดลูได้มาบอกกับเชว่าเราจะต้องทวงความยุติธรรมด้วยตัวเองก่อนอื่นเลยเราจะต้องตามหาที่อยู่ของแซมจากเพื่อนๆของมันซะก่อนหลังจากนั้นสองสาวก็เดินทางไปที่บ้านของดันแคนซึ่งดันแคนก็ได้บอกกับพวกเธอว่าตอนนี้แซมไม่อยู่แล้วเขาเก็บข้าวของแล้วย้ายไปอยู่ที่บรุกลินแล้วในระหว่างนั้นเชจึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเธอพบว่ามีเลือดไหลออกมาที่หว่างขาของเธอเพราะว่าเชนั้นถูกพวกมันกระทำอย่างรุนแรงลูได้ถามกับดันแคนว่าแล้วแซมย้ายไปอยู่ที่ไหนในบรุกลินดันแคนก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้แต่เพื่อนที่ชื่ออีริกน่าจะรู้สักพักหนึ่งดันแคนก็สงสัยว่าพวกสาวๆตามหาตัวแซมทำไมแต่ทว่าลูกลับคว้าปืนขึ้นมาระเบิดหัวสมองของเขาต่อหน้าต่อตาของเชจนถึงขนาดอ้วกแตกอ้วกแตนลูจึงได้บอกกับเชว่าพวกมันรวมหัวกันและตะเวนก่อกรรมทำเข็ญกับผู้หญิงไปเรื่อยๆหลังจากนั้นสองสาวก็มานั่งรอจนกระทั่งอีริกกลับมาถึงบ้านลูจึงได้ชิงถามที่อยู่ของแซมจากอีริกซึ่งอีริกก็บอกเธอไปแบบงงๆก่อนที่จะได้เห็นศพของเพื่อนแต่ยังไม่ทันที่อีริกจะได้ตกใจลูก็จัดการลั่นไกใส่เขาจนตายอีกคนหลังจากนั้นสองสาวก็เดินทางมาที่บรุกลินที่โกดังหมายเลขหกศูนย์เก้าตามที่อีริกบอกเอาไว้ทันทีที่เจได้เจอแซมเธอก็คว้าท่อนเหล็กฟาดหัวเขาจนสลบไป และเมื่อแซมได้สติกลับคืนมาเขาก็พบว่าตัวเองถูกทั้งสองสาวจับตัวเขามามัดเอาไว้แซมพยายามตะโกนลั่นว่าปล่อยฉันไปนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทว่าลูก็ตอบเขาอย่างเลือดเย็นว่าพวกเราจะค่อยๆตัดปีผ้าพายของแกออกแซมที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและโวยวายเสียงดัง มันบอกกับสองสาวว่ามันจะแจ้งตำรวจแน่ๆและพวกเธอจะต้องเข้าคุก เชที่ได้ยินแบบนั้นจึงใช้ด้ามสว่านกระแทกปากของมันก่อนที่ลูจะเอาผ้ามายัดปากมันเอาไว้แล้วใช้เทปปิดหลังจากนั้นสองสาวก็ช่วยกันตัดข้อเท้าของแซมโดยมีเจที่ยืนยิ้มกับผลงานของตัวเองหลังจากนั้นลูก็เปิดปากให้แซมได้พูดแซมได้บอกกับพวกเธอว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาสำนึกผิดแล้วลูจึงได้จัดการตัดเชือกรัดข้อมือให้กับเขาเธอได้บอกกับแซมว่าก็วิ่งหนีไปสิแต่ทันทีที่แซมนั้นได้เห็นว่าตัวเองไม่มีเท้าแล้วเขาจึงได้ร้องและตะโกนด่าพวกเธอว่าอีดอกธงเชที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้คว้าปืนขึ้นมาแล้วระเบิดหัวสมองของแซมด้วยแรงแค้นหลังจากนั้นลูก็บอกกับแซมว่าเราจะต้องย้อนกลับไปจัดการกับต้นเหตุที่ทำให้เธอเสียใจให้ได้ทั้งคู่ได้ตัดสินใจลักพาตัวเทอรี่ขึ้นรถแล้วตั้งใจจะขับรถพาเขาออกไปนอกเมืองระหว่างนั้นเจก็ได้เหลือบไปเห็นลูกกับเมียของเทอรี่หลังจากนั้นสองสาวก็ขับรถพาเทอรี่มาที่ในป่าลูได้ลากตัวเทอรี่ลงมาจากรถโดยบอกให้เจถือปืนขู่มันเอาไว้ซึ่งเทอรี่ก็พยายามบอกสองสาวว่าฉันเป็นคนดีปล่อยฉันไปฉันจะถูกฆ่าตายที่นี่ไม่ได้ฉันยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลเมื่อเจได้ยินคำว่าครอบครัวเธอก็ใจอ่อนและไม่อยากถือสาหาความกับเทอรี่เธอวางปืนลงและบอกกับลูว่าฉันฆ่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างน้อยพวกเราก็เคยรักกันแต่ทว่าลูก็ไม่สนใจและไม่แคร์เรื่องนั้นด้วยลูบอกว่าเทอรี่นี่แหละที่เป็นคนที่น่ากลัวที่สุดแล้วเขาหลอกฟันเธอเล่าความรู้สึกของเธอมาเล่นทันทีที่เจลดปืนลงเทอรี่ก็ฉวยโอกาสนั้นวิ่งหนีไป ลูจึงได้คว้าปืนขึ้นมาและระเบิดหัวสมองของเขาอย่างแม่นยำลูได้บอกกับเชว่าคนเราก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแต่เชื่อฉันสิว่าคนแบบนี้มันไม่สำนึกหรอกหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถไปนอนที่โมเตล โดยมีเชร้องไห้เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเชได้บอกกับลูว่าทั้งๆที่ฉันได้แก้แค้นแต่ทำไมฉันกลับรู้สึกว่าไม่ดีใจเลย ลูจึงได้บอกเธอว่านี่เพิ่งเป็นการเริ่มต้นพวกผู้ชายพวกนั้นมันเป็นคนสารเลวและสมควรโดนแล้วมันกระทำกับพวกเราเหมือนเป็นข้าวของที่ปราศจากซึ่งความรักเชจึงได้บอกกับลูว่าฉันพอแล้วและฉันตั้งใจจะไม่ฆ่าใครอีกลูจึงได้บอกเธอว่าพวกเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องเรากำลังช่วยคนที่อ่อนแอจากการถูกคนพวกนั้นกระทำเหมือนที่ฉันยื่นมือเข้ามาช่วยเธอยังไงล่ะเชภาพได้ตัดมาที่โรงเรียนซึ่งเชก็มาเรียนตามปกติคาเรนเพื่อนสนิทของเชได้เดินเข้ามาทักทายเธอคาเรนได้ถามเชว่าช่วงวันหยุดเธอเป็นยังไงบ้างซึ่งเชก็เอาแต่เหม่อลอยแล้วบอกว่าก็ดีที่ภายในคลาสเรียนมีเพื่อนชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไทเลอร์เขาแอบชอบเชมานานมากแล้วและคอยแอบดูเธอมาตลอดคลาสเรียนหลังจากที่เลิกเรียนแล้วเชจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปทักทายกับเขาซึ่งไทเลอร์ก็ดูประหม่าเพราะยังไม่เคยคุยกับเชมาก่อน ไทเลอร์ได้ชักชวนเชไปขี่รถเล่นด้วยกัน โดยที่ในระหว่างนั้นลูก็พยายามต่อสายหาเชตลอดแต่ทว่าเชนั้นก็ไม่ยอมรับสายแล้วปิดเครื่องหนีไป ไทเลอร์ได้ขี่รถพาเชไปเที่ยวเล่นที่สวนสนุกด้วยกัน จนทำให้เชลืมความทุกข์และมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา พวกเขาพากันชนะซุ้มเกมจะได้ตุ๊กตาลิงน้อยมาครอบครอง ก่อนที่ไทเลอร์นั้นจะพาตัวเชมาส่งบ้านและไม่ได้คิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ ไทเลอร์ได้ชักชวนเชไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนด้วยกัน เพื่อนๆของเขาจะขึ้นแสดงที่เดอะเคฟส่วนเขาก็จะเป็นดีเจ ซึ่งแน่นอนว่าเชตอบตกลงไปโดยที่ไม่รีรอ ทันทีที่เชกลับมาถึงห้อง เธอก็ได้พบกับลูที่นั่งรออยู่ท่ามกลางความมืด ลูพยายามถามเซาซีว่าเชหายหัวไปไหนมา ซึ่งเชก็บอกลูไปตามตรงว่าเธอแค่ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน ลูจึงได้ถามเธอว่าเพื่อนชื่อว่าอะไร เขาอยู่ที่ไหนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เชที่เห็นว่าลูนั้นกำลังยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอมากเกินไป เธอจึงได้ตอบแบบส่งๆไปว่าเพื่อนที่โรงเรียน ลูจึงได้บอกเชว่าวันนี้ฉันตั้งใจทำอาหารเซอร์ไพรส์เธอ ฉันนั่งรอเธอกลับมากินมันตั้งสี่ชั่วโมง เธอจะไม่ลองกินมันสักคำดูหน่อยหรอ หลังจากนั้นลูก็ถามเชว่าฮาโลวีนปีนี้เธอจะทำอะไร ซึ่งเชก็บอกว่าเธอมีนัดแล้วเธอจะไปปาร์ตี้กับเพื่อน และอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่รู้ด้วยว่าลูทำอาหารเอาไว้รอเธออยู่ หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีน ทั้งไทเลอร์กับเชได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ทันทีที่พลุถูกจุดขึ้นฟ้า ทุกคนที่อยู่ภายในงานต่างพากันออกไปดูด้านนอก เหลือแต่ไทเลอร์ที่ทำหน้าที่เป็นดีเจ ส่วนเชก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ โดยที่ในระหว่างนั้นลูก็ได้ก้าวเข้ามาในงาน ในชุดคอสเพลย์ของอีสาวซามูไร เธอร่ายรำดาบไปมาและฟันดาบใส่ไม้จนล้มลง ทางด้านของไทเลอร์ที่ตามไปดูพลุที่ด้านนอก ก็ถูกลูใช้ดาบฟันใส่เขาจนตายคาที่ ฟากของเชที่ยังไม่รู้ว่าด้านนอกเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่เธอได้เจอผู้ชายดีๆแล้ว แต่ทันทีที่เชกลับเข้ามาในห้อง เธอก็ได้เห็นภาพสุดช็อกจนต้องร้องกรี๊ด หลังจากนั้นเชก็เดินกลับห้องด้วยความเหม่อลอย เหมือนชีวิตของเธอสูญสิ้นซึ่งทุกอย่างหมดแล้ว เธอได้มองเห็นดาบที่เปื้อนเลือดวางอยู่บนโต๊ะ ก่อนที่ลูจะเดินเปลือยเปล่าเข้ามาสวมกอดเธอจากทางด้านหลัง ลูได้บอกกับเชว่าทุกอย่างที่เธอทำไปก็เพื่อเราทั้งนั้น แถมเธอยังบอกด้วยอีกว่าเชคงไม่โกรธเธอใช่ไหม เชจึงได้คว้าดาบและฟันฉับลงไปที่กลางตัวของลู เลือดค่อยๆไหลทะลักออกมาจากตัวของลูแต่เธอก็ไม่ได้ตกใจอะไร ก่อนตายลูได้บอกกับเชว่าฟันสวยมาก ฉันรักเธอนะเช หลังจากนั้นลูก็ล้มลงนอนจมกองเลือดของตัวเอง หลังจากเหตุการณ์นั้นเชได้กลับไปทำงานที่บาร์ตามปกติ แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือใบหน้ากับแววตาของเธอ ในตอนนี้เธอไม่ใช่เชที่ใส่เสื้อบริสุทธิ์อีกแล้ว ในขณะที่เชมานั่งพักที่หลังร้าน ก็มีพนักงานสาวคนหนึ่งวิ่งร้องไห้เข้ามาหาเธอ เธอจึงได้ถามคำถามเดียวกันกับลูในตอนนั้นว่า อยากให้ฉันช่วยฆ่ามันให้เธอไหม ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ช่องถูกแบนไปหลายวันเพราะความรุนแรง พอกลับมาก็ได้มาป่วยซะอีก ซึ่งถ้าคลิปนี้เสียงแอดมินอ้วนน้อยดูแปลกๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่หายไปหลายวันก็ไม่รู้จะพูดอะไร แค่อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงมากๆ สาเหตุที่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งถูกแบนไปหลายวัน ก็เป็นเพราะว่าเรานำเสนอแต่หนังที่มีความรุนแรงสูงมาก ส่วนใหญ่จะเป็นหนังฆาตกรรมหนังโหดและหนังที่มีเนื้อหาแรงๆ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันที่ผ่านมา เกินครึ่งของหนังพวกนั้นติดเหลืองเพราะความไม่เหมาะสมของเนื้อหา แต่จะทำยังไงได้ก็นี่เป็นช่องสปอยหนังสยองขวัญอย่างเดียว และผมก็ยืนยันตรงนี้ว่ายังไงก็จะเล่าแต่หนังสยองขวัญต่อไป ซึ่งถ้าหากช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งถูกแบนอีกรอบ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนฝากกดติดตาม ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งช่องสำรองของเราด้วยนะครับ เพื่อช่องถูกแบนอีกเราจะได้ย้ายไปเล่าหนังกันที่นั่น โดยที่ระหว่างนี้ผมก็ได้ทำการอัพคลิปรวมหนังสยองขวัญเอาไว้แล้ว ซึ่งหากใครที่ชอบดูคลิปยาวๆแนวจัดอันดับ หรือจำพวกรวมหนังซอมบี้สุดโหดรวมหนังล้างแค้น หรือไม่ก็หนังสยองขวัญที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริง ช่วยฝากกดติดตามช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งช่องสำรองเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Girl Against Boy ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า